ตั้งแต่วันที่เลือกตั้งมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ อยากจะบอกก้าวไกลนะคะว่า ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวจ๋านะ ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่เรียกร้องประชาธิปไตยและต่อต้านเผด็จการมาตลอด จะบอกว่าไม่เป็นอะไรเลย ต้องขอขอบพระคุณก้าวไกลด้วยซ้ำที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และคำมั่นสัญญาที่มีไว้กับประชาชนมาตลอด ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกคุณทำในวันนี้เนี่ยนะ มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ไม่เคยมีนักการเมืองคนไหน ที่ทำแบบนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเอง ยึดมั่นคำสัญญาที่มีให้ไว้กับประชาชน พยายามทำทุกอย่างให้โปร่งใส พยายามเอาประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เห็นการทำงานทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา เฮ้ย ชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เกิดมามีแต่คำว่า ไม่ว่าจะนักการเมืองคนไหน แม่งก็โกงเหมือนกันหมด แต่พวกคุณแม่งคือต้นแบบของนักการเมืองที่ประชาชนแม่งใฝ่ฝันว่าอยากจะมีมาตลอดอะที่ผ่านมาทั้งหมดนี้นะคะ พวกคุณนะ แทบจะไม่ต้องเอาง่ายๆ คือไม่ต้องมาคอยบอกว่าคนไหนคือคนชั่ว หรือคนไหนคือนักการเมืองที่แม่งตอหลกตอแหลสร้างภาพกับประชาชนอยู่อะพวกคุณไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ละคนนะ เผยธาตุแท้ตัวเองออกมาด้วยตัวเองหมดเลย ไร้เกียรติ ไร้ศักดิ์ศรี ไร้ความเป็นคนทำตัวเป็นหมาเลียขากันเป็นแถว และวินาทีนี้ไม่ใช่ว่าพวกคุณไม่เหลืออะไรเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกคุณมีในวันนี้ไปจนถึงอนาคต นั่นก็คืออุดมการณ์และประชาชน ต่อให้พวกคุณจะถูกกลั่นแกล้ง หรือจะถูกยุบพรรคไปอีกสักกี่ครั้งก็ตาม พวกคุณไม่มีทางสูญพันธุ์ไปเหมือนพวกนักการเมืองชั่วพวกนี้แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะพวกคุณไม่ใช่พรรคหรือนักการเมือง แต่พวกคุณคือเสียงของประชาชน เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะคะ อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ก้าวไกลนะคะ อดทนสู้ต่อไป ตราบใดที่คุณยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์และคำมั่นสัญญาที่มีไว้กับประชาชนแบบนี้เนี่ย พวกเราก็จะยังคงอยู่เคียงข้างพวกคุณแบบนี้ตลอดไปแน่นอน เพราะฉะนั้นอดทนสู้กันต่อไปนะทุกคนจ๋าเชื่อว่าในวันข้างหน้าจะมีประชาชนที่ตาสว่างกันมากขึ้นกว่านี้แน่นอน และประเทศไทยจะได้มีประชาธิปไตยของจริงสักที